ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์ สวัสดีครับ อันนี้เป็นช่องของอาจารย์วรรณรัตน์นะครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ย ครัวเรือน คือปุ๋ยในครัวนั่นแหละ นี่คือ เปลือกไข่เปลือกกล้วย อาหารที่เหลือ เปลือกส้มเนี่ยเอาไว้ กันแมลง ก็เลยเอาโรยๆไปด้วย ไม่ให้แมลงมารบกวนจริงๆเปลือกส้ม หมักไม่ค่อยดี แต่มันก็หมักได้ นี่ออกจะเก็บพวกเศษนี่พวกกระดาษ จะเก็บใส่เพราะว่ามันเต็มมันล้นถังเนี่ยล้นแล้วเหลืองๆแบบเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย ก็คือจะทำให้ดูใหม่ ก็จะถ่ายลงคลิปให้ดูว่า เปลือกกล้วย เนี่ยเครือกล้วยลูกมะพร้าวลูกมะพร้าวที่จริงอแยกนะ แต่นี่เขาทำผิด ก็เอารวมไปแล้วกันเดี๋ยวอันนี้จะเอาไปต่างจังหวัดขอโทษนะครับ ใช้มือที่สาม นี่ อันนี้ก็คือ ขยะหยาบ เนี่ยขยะหยาบที่มันยังไม่ย่อยสลายมันอยู่ มันล้นถังไง ล้นถังอจะต้องตักจากถังเนี้ย ตัก เอาไปใส่ต้นไม้ได้แล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อกี้ลองคุยดูหนึ่งครั้งอะ ไปเจอ ไส้เดือนเยอะมาก เสียดาย อ๋อเสียดายก็เลยไม่ตักแล้ว ไส้เดือนเยอะก็แสดงว่าดินเนี่ยดีมากแล้วเป็นดินปุ๋ยที่ดีมากก็เลยจะไว้ทำหัวเชื้อ เนี่ยนะครับ เนี่ย พวก กล้วย เครือ อะไรหวีกล้วยที่เรากินกล้วยแล้วนะเศษผักนี่มีเยอะมากเลย เดี๋ยวอจะทำเอามา หมัก ดีๆเลย เพราะว่า แม่บ้านเขาไม่ทำ เราต้องทำเองเดี๋ยว เอาถังหมัก มาไว้ที่นี่แหละ ไว้ที่ข้างนอกเขาไม่ยอมทำ ก็คือตรงเนี้ย จะเป็นที่หมักนี่เห็นไหม หวีกล้วย ด้านล่างก็จะมีไอ้ตัวพวกเครือนะพวกที่ว่าเป็นก้านกล้วยเป็นอะไรเงี้ยสับให้ละเอียดหน่อย คือเราอย่าไปทำชิ้นใหญ่เกินไปไงเพราะเราหมักในครัวเรือนเนี่ยมัน เราต้องใช้เนื้อที่ประหยัดให้มีคุณค่ามากที่สุด ในครัวอเนี่ยมันโล่งนะมันไม่ใช่ห้องทึบเหมือน บ้านสมัยใหม่ 100% ในกรุงเทพอแต่ครัวอเนี่ยอยู่หน้าบ้านไม่ได้อยู่หลังบ้าน เหตุเพราะว่า จะต้องขายของด้วย มีตู้เย็นมีของขายอยู่ตรงนี้ของแช่ เนี่ยตู้น้ำแข็ง แล้วก็ครัว นี่ชั้นวางของนี่ครัว ประกอบอาหาร อาหารเราไม่ได้ทำเยอะแยะอะไรก็ทำอยู่ตรงนี้เลย อ่างซิงค์ล้างจาน นี่ที่วางของอ่างซิงค์ล้างจานมี2อัน รกแต่รกมัน รกด้วยของต้องใช้ไง ไม่ได้จัด เพราะอก็งานเยอะเนาะ แต่ก็พยายามทำแหละมาทิ้งก็ทำทิ้ง ถ้าไม่ว่างก็เอาไว้ทำเดือนหน้า ก็ทำอย่างนี้ นี่เก็บ ทีนี้เหลือแต่ดินแล้วเนี่ย เมื่อกี้ขุดแล้วไปเจอไส้เดือนเยอะมากเลย มันคงจะหนีลงล่างนี่ไงนี่ไงไส้เดือน พอเราตักครั้งแรกมันหนีลงล่างนี่ไส้เดือนแดงๆเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ย ไส้เดือนตัวเล็กก็มีเยอะมากเลยมันกำลังไข่ เนี่ยตักไปตรงไหนก็เจอไส้เดือน แล้วก็แมลงแกบ แมลงจุลินทรีย์แล้วก็ด้วงก็มีนะเนี่ยด้วง เนี่ย นี่ด้วงมีหลายตัวเลยเห็นไหม ด้วงพวกเนี้ยมันย่อยดินไง ย่อยสลายดิน แล้วก็มีแมลงตัวเล็กๆอะเยอะมากเลย พวกแมลงจุลินทรีย์ เศษอาหารนี่มันมีกลิ่นฉุนฉุนนิดๆอยู่ มันยังไม่คายแก๊สทั้งหมด เนี่ยไอ้ชิ้นใหญ่ๆนี่ เป็นพวกเปลือกส้มพวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดี ก็คือ เราเอาปนไปแต่เปลือกไข่อะแน่นอนก็เก็บไว้ในนี้แหละ แล้วก็ถังนี้ก็เดี๋ยว ขยับกล้องไวหน่อยขอโทษนะครับ แล้วก็มาตักถังนี้ต่อ นี่ คือส่วนที่อยู่บนถังไง อยู่บนถังมันยังไม่ย่อยสลาย มันเอาไว้อย่างนี้มันก็ล้นแล้วเราคือเรื่องของเรื่องอ่ะเราจะต้องเอาดินพวกนี้ที่หมักดีแล้วเนี่ยเอามาทับ ทีนี้มันทับไม่ไหวแล้วมันล้นแล้วก็ อันนี้ เดี๋ยว เอาไปต่างจังหวัดเลยไปหมักที่นู่นต่อว่าเราต้องประหยัดเนื้อที่ที่หมักที่นี่เรามันน้อยส่วนถุงพลาสติกนี่แยกพยายามแยกให้หมดนะ แยกแล้วเก็บอันนี้ทิ้งลงถังขยะไปได้ให้กทมเขาให้ทางราชการเขาเก็บ แต่ส่วนนี้ในครัวนี่เราเก็บเอง เราเก็บนี่เราไม่ได้ให้เขามาเดือดร้อนนะ คือเราใช้ประโยชน์ได้ด้วยแล้วก็เขาก็ไม่ต้องมานั่งแบก เนี่ย แนะนำอย่างนี้ก็คือว่าถ้าทุกคนทำได้ในครัวเรือนนะ เฉพาะในครัวเรือนทุกบ้านเลยเนี่ย เราปลูกดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับหน้าบ้านเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเลย วันหนึ่งได้เยอะนะ เนี่ยทำทุกวัน ทำทุกวันได้เยอะเอง เนี่ยข้างล่างมันย่อยหมดแล้วครับ จะทำวิธีไหนก็ได้มันมีหลายตำราแต่ตำราอนี่มัน อว่ามันง่ายที่สุดแล้วไงไม่ต้องมาทำถัง2ชั้น3ชั้นวุ่นวาย ทั้งดัก ข้างบนตะกร้าครอบ อะไรไม่ต้องอย่างเงี้ยเราทำถ้ามีฝาครอบสักหน่อยก็ได้ เอาฝาครอบมาวางครอบ แต่แม่ครัวก็ แม่บ้านก็ งานเขาเยอะครับ แต่ว่าเขาขี้เกียจก็ไม่ได้งานเขาเยอะ คืองานละเอียดเนี่ยงานละเอียด มันจะต้องมีฝาครอบแล้วก็จับมือก็เปื้อนฝาครอบอีกอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่เปื้อนเขาโยนให้อย่างเดียวก็ดีแล้วถุมแล้วไปโยนพวกเศษอาหารใส่ถังให้กันบุญละ ออกก็ไปใช้ในสวน เนี่ยที่ในศูนย์เรียนรู้ มันเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยเนี่ยเปลือกไข่ไม่ให้ทิ้งเลยนะ ให้แยกๆไว้ แล้วก็เดี๋ยว นี่เอาไปหมักต่อที่นู่นหน่อย อันนี้มันได้ที่ที่จริงมันได้ที่แล้วนะเอาไปให้มันนิ่งอีกสักเดือนหนึ่งแล้วก็ สวยมากใส่ต้นไม้ แต่เสียดายดิน ก็เลยเดี๋ยวเอามาอีกเพิ่มอีกถังดีกว่า แล้วก็เอาดินเนี้ย มากบเศษอาหารมันจะไม่เหม็นไง ดินนี้มันดีแล้ว ธรรมดาอมีดินอีกถังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ดินอีกถังหนึ่ง สำหรับเอามากบเนี่ยก็จะใช้ถังนี้ถังเล็กเนี่ย ไปตักมาจากที่หมักแล้ว1 ปีนะ อันนี้มันหมักแค่ประมาณ 2-3 เดือนเองมันมีกลิ่นอยู่ แต่อันนั้นนิ่งแล้ว นะ ยังไงก็ได้แต่ต่อไปก็คือเอาอย่างเงี้ยมีกลิ่นนิดหน่อย เอาตะหลิวเก่าๆทิ้งไว้ในถังนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราหมักใส่ถังใหญ่เดี๋ยวตักถังใหญ่มาใส่นี่ มาเติมไว้ถังนี้ นี่ ตักถังใหญ่มันจะได้ยุบลุบยุบ ถังใหญ่มันจะได้โบมีเนื้อที่หมักเยอะขึ้น ถ้ามันล้นแล้วเอาก็มาแบ่งไป จริงๆเขามีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าหมักด้านบนแล้วก็คุยด้านล่างเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย ก็ แล้วแต่อว่า ทำอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็ใช้ได้แล้วล่ะ ได้ปุ๋ยได้ ธาตุอาหารจุลินทรีย์ที่มัน จุลินทรีย์ธาตุอาหารเนี่ยมันไม่ได้มาจาก เศษอาหารที่เราหมักอย่างเดียวเนี่ย เพราะว่าเศษอาหารต้นไม้มันกินเศษอาหารเราไม่ได้โดยตรงหรอก มันก็ได้จากไอ้สัตว์ตัวเล็กๆที่มาย่อยนี่แหละเราใช้สัตว์ใช้จุลินทรีย์มาย่อยเศษอาหารเราอีกทีนึง พอย่อยมาเป็นโปรตีนเป็นไขมันเกลือแร่แร่ธาตุวิตามิน ธาตุหลักธาตุร้อนอาหารเสริมอะไรมันอยู่ในนี้หมดแล้ว นะ ก็คือกี่ล้านล้านตัวละไม่รู้ว่ากี่ล้านล้านล้านตัวนะ ที่สัตว์ที่มันอยู่ในนี้แล้วมันตายนะ เราไม่ต้องไปฆ่าปูฆ่าปลาเพื่อเอามาหมัก ไม่ต้องไปเอาไส้หมูไส้ปลาไส้ไก่เอาหัวปลาเอานู่นนี่ วุ่นวายนะ เป็นตำราที่ซับซ้อนสลับซับซ้อนคนฟังแล้วก็โอ้ยวิเศษวิโสอะไรเยอะแยะอะไรจริงๆทุกตำราเขาดีหมดนั่นแหละ แต่ ตำราป่าเถื่อนหน่อย ก็คือ ทำแบบเนี้ย ง่ายๆเถื่อนๆเลย เถื่อนๆ แต่มันง่ายไงเนี่ยได้ด้วงเห็นไหม พวกเนี้ยเนี่ยเยอะด้วงอ่ะด้วงก็ต้องมีไว้ พวกด้วงมันย่อยพวก มะพร้าวเนี่ยถ้าเรามีกากมะพร้าว สับๆต้นมะพร้าวสับๆแล้วใส่เข้าไปด้วย ด้วงมันจะมาด้วงมันชอบต้นมะพร้าว ก็เอาเนี่ย เอามาเอาย้ายมานี้แล้วเดี๋ยวตักจากเนี้ยมากบเศษอาหารเศษอาหารก็ไม่เน่าไม่เหม็น ก็มีกลิ่นนิดๆหน่อยๆทีนี้ว่าจะให้ดีก็คือว่า เราทำน้ำหมัก ที่มันมีกลิ่นหอมนะ ทำน้ำหมักมีกลิ่นหอมไว้แล้วก็ เอาน้ำหมักนั้นมาราดกลิ่นมันก็จะไม่มีฉุนขนาดนี้ นี่มันก็จะฉุนหน่อยนะก็ได้ยินเสียงคนจามแล้วล่ะ ก็คือข้างๆบ้าน เขาก็จะว่าทำอะไรวะบ้านเนี้ย แต่มันก็ไม่เหม็นถึงปลาร้าหรอกเนาะ ถ้าเปิดปลาร้าทิ้งธรรมดาอ๋อก็ได้ยินประจำเอ้ยได้กิน <laughs> ไม่ได้ยินได้กิน ข้างๆบ้านเขา หลวนปลาร้าดิบอะเนาะปลาร้ามาทำอะไรเงี้ย โอ้หอมมากเลยกิน มันหอมหรือมันเหม็นก็ไม่รู้นะ ดมไปดมมามันเหมือนมันเหม็นด้วย <laughs> เนี่ยด้วง นะ พวกอะไรตัวแมลงอะไรมันยิบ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 ตายนะ เห็นไหมครับอ๋อไม่ได้มีกล้องจุลทรรศน์นะถ้ามีกล้องให้ถ่าย ให้ดูนะ ยอดเลย นั่นแหละ สัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่เนี่ยเราไม่ต้องใช้มือนะ เราให้มันย่อยสลายให้มันตายไปก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ต้นไม้ นี่ ก็เลยเอากระทะทำฝาแทนแล้ว นี่กระทะเขาต้องเขาหงายไง เนี่ยก็คว่ำมันก็ยังดีนะ มันคุมไม่ได้ดีหรอกอันนี้ด้ำตะหลิว อันนี้เอาไว้หมักโอเคได้แล้วครับ แล้วก็เอาใบไม้ เอาพวก เศษต่างๆที่จะหมักก็ใส่ลงไปต่อ ครับ ก็สำหรับคลิป การทำปุ๋ยในครัวนะครับเศษอาหาร ในครัวเรือนประจำครัวเรือนก็ จบแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามออด้วยนะครับสวัสดีครับ